รายการ Woody เอฟ เอ็ม วันนี้พูดคุยกับนักแสดงและศิลปินสาวปรางกนันรันวงขจรไกล ที่จะมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ที่ไม่ว่าจะหันไปเมื่อไหร่ก็เจอ ปรางยอมรับว่าในชีวิตอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์หลายครั้งมีแฟนคนเดียวในชีวิตแล้วก็เลิกรากันไปแล้ววันนี้ก็เริ่มตันความสัมพันธ์ครั้งใหม่ จริงๆผ่านความสัมพันธ์แล้วกำลังจะเริ่มต้นใหม่ตอนนั้นมีความรู้สึกแหยงๆเหมือนกันรู้สึกว่ามันจะเหมือนเดิมไหม เพราะเราเหมือนกลับมารักตัวเองใช้ชีวิตกับตัวเองจนรู้สึกว่าเต็มอิ่มแล้วรู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขดีนะ แต่ไม่ได้แบบชีวิตนี้ฉันจะอยู่คนเดียวก็ยังอยากมีความรักแค่คิดว่าไม่รู้ว่าจะเจอปัญหาเดิมหรือเปล่าหรือจะเจอใครที่ใช่สำหรับเราจริงๆอีกสักคนหนึ่งไหมในชีวิตที่เราอยากจะอยู่กับเขาไปนานๆจนกระทั่งมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตหนูพูดกับเขาเลยว่ารู้สึกแบบนี้ก็ขอโทษเขาเหมือนกันที่เรารู้สึกแบบนี้กลายเป็นว่าวิธีที่เราจัดการกับมันก็คือหนูจะพูดเลยโชคดีที่เขาก็เข้าใจเขาก็บอกอ๋อโอเคมันจะไม่เป็นแบบนั้นหรอกแต่ว่าเขาก็จะไม่สัญญาไม่พูดอะไรแต่เราค่อยๆใช้ชีวิตกันไปความสัมพันธ์จากคู่จิ้นสู่คู่จริงตอนนั้นที่มาเป็นคู่จิ้นกันจริงๆก็ไม่ได้มานั่งคุยกันว่าโอเคฉันจะรับงานกับเธอเพื่อสิ่งนี้นะหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติในเมื่อนะชื่นชอบมีความสุขในการที่เห็นเราได้มาออกรายการก็รู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันก็น่ารักดีต่อไปในอนาคตจะเป็นอะไรไม่ได้คิดด้วยซ้ำคือมันไม่ได้มีการจีบกันเขาไม่ได้จีบหนูไม่ได้มีไปคุยอะไรนอกรอบกันเลย คือเราก็รู้จักกันจากการที่หนูเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วเขาก็กำลังเป็นศิลปินเหมือนกันก็เลยคุยกันเรื่องเพลงปรึกษากันไปเรื่อยๆแล้วก็ในฐานะเพื่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือคุยกันไปเรื่อยๆเวลาจะไปดูคอนเสิร์ตอะไรก็จะชอบชวนกันไปดูคอนเสิร์ตแต่ก็จะไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งหลังจากนั้นเขาก็มาจีบแต่เขาก็รู้ว่าเราไม่ชอบคนที่เข้ามาจีบเราแบบเยอะๆพอรู้จักกันมาสักพักหนึ่งเขาก็จะรู้ว่าเราชอบอะไรบ้างอย่างคนที่เข้ามาจีบตรงๆจะไม่ค่อยได้คุยกับเราแต่กับคนที่คุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วปรางเป็นคนอย่างนี้คือชอบให้คนที่มาจีบรู้จักเราในระดับหนึ่งเพราะรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนตัวเขาเพื่อเราแล้วเราก็ไม่พร้อมด้วยที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครคือหนูมีโลกส่วนตัวแล้วก็มีความชอบในแบบของเราปรางยังบอกอีกว่าถ้ามีแฟนก็จะติดแฟนมากแต่หนูก็จะมีโลกของหนูด้วยเขาก็ต้องให้พื้นที่คือหนูรักตัวเองมากเป็นคนมีเวลาให้ตัวเองสุดๆจะต้องรู้สึกว่าตัวเอง fulfill ก่อนแล้วก็ครอบครัวตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่เขาจะอยู่กับเราได้จะต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราในระดับหนึ่งต้องเข้าใจว่าเรารักตัวเองอยากทำอะไรเพื่อตัวเองก่อนเมื่อไหร่ที่มีเป้าหมายที่อยากทำก็จะโฟกัสตรงนั้นแบบสุดๆแล้วถ้าเขาพร้อมที่จะอยู่กับเราไม่ได้ต้องการให้เขาหายไปจากชีวิตนะคะต้องการให้เขาอยู่ support เราแค่เห็นเขาหนูก็ดีใจแล้วแล้วก็รักครอบครัวของเราด้วยอะไรแบบนี้ใครที่มาจีบเราก็จะรู้ในระดับหนึ่งแหละแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจริงจังขนาดไหนหรือว่าเขาแค่อยากทำความรู้จักกับเราก่อนมันก็จะมีหลายรูปแบบแต่เราก็จะไม่ได้แสดงออกว่าเรารู้เพราะอยากทำตัวเป็นธรรมชาติพอธรรมชาติไปเรื่อยๆเขาก็เกรงทุกวันนี้เขาก็มายอมรับกับหนูว่าเกรงไปหมดไม่กล้าพูดว่าจะจีบเพราะถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวเสียโอกาสเขาก็ชอบมาคุยกับหนูแบบตลกๆจนกระทั่งก็ใช้เวลานานมากเลยนะเพียงแต่ว่าคนรอบนอกเขาเชียร์เลยรู้สึกว่าเหมือนอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วทุกวันนี้ก็คุยกันได้ทุกเรื่องอย่างวันหนึ่งเขาก็จะมาถามว่าเกิดอะไรในชีวิตบ้างเป็นอะไรมีความรู้สึกอะไรบ้างทำให้เราได้คุยกันเยอะหนึ่งปีที่รู้จักกันมาคือรู้สึกว่า รู้จักเขาเยอะมาก เพราะเรามีเวลาได้คุยกันเราชอบคนที่มีเวลาให้สิ่งหนึ่งที่เขาชอบพูดกับเราก็คือบอกว่า เขาเป็นคนที่ไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่อันนี้ไม่เป็นเรื่องจริงค่ะหนูจะเถียงเขาตลอดคนเราจะไม่มีความสุขได้ด้วยตัวเองได้ยังไงแล้วเขาบอกว่าถ้าเห็นหนูมีความสุขเขาถึงจะมีความสุข หนูก็บอกว่าไม่ได้คนเราต้องมีความสุขด้วยตัวเองให้ได้แล้วสุดท้ายการมีความสุขของเธอ ก็คือมีฉันในชีวิตไง